เครดิตสดใสเมะ ขอขอบคุณเพจผู้แปล พี่หมีอยากแปลด้วยนะคะ ก่อนไปชมคลิปฝากกดไลค์และฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
เชิญทำตัวตามสบายได้เลยไม่ต้องเกรงใจ นี่เป็นที่แรกที่ผมกับพี่หยางเจอกันครั้งแรกเฮ้ๆที่นี่ดูไม่เลวเลยนะ โอ้หยางจิ้นหาห้องส่วนตัวให้ฉันหน่อย ได้เลยครับเดี๋ยวผมจะส่งสาวสวยๆสองสามคนตามไปให้พี่หยางด้วย นายคิดจะทำอะไรฉันแค่จะคุยธุระ เฟิงตงมาคุยกับฉันหน่อยหืม หยางเฟิง ทำไมถึงต้องการคุยกับฉันเป็นการส่วนตัวล่ะ เฟิงตง นายมีโรคร้ายอะไรอยู่ในตัวนายสินะ นะนายรู้ได้ยังไง ฉันเห็นตอนสู้กัน มีจังหวะหนึ่งนายชะงักไป ถึงเป็นเวลาเสี้ยววินาทีแต่เป็นข้อบกพร่องใหญ่หลวงเลยล่ะททำไมถึงมาถามเรื่องนี้ตอนนี้ล่ะ หืม ฉันอยากให้นาย มาเป็นกำลังให้ฉันในการจัดการกับจิ้งไห่เฮ้อ มิกล้ามิกล้าฉันก็แค่คนแพ้เท่านั้น แล้วมันเกี่ยวอะไรกับโลกของฉัน ก็เพราะมันสำคัญไง นั่งลงสินั่งคุยกันดีๆดีกว่า อืม ขอมือหน่อย หือ ไม่ต้องห่วงฉันแค่ต้องแค่ตรวจรีบช่วยไปก่อนเท่านั้น ฉันคิดว่ามันคงกัดกินเข้าไปลึกมาก ถึงแม้นายจะมีฝีมือแต่คงเปล่าประโยชน์ เปล่าประโยชน์หรือเปล่ามันก็ยังไม่แน่ชัด นายนี่แปลกคนจริงๆหืมเส้นลมปราณยุ่งเหยิงทะเลวิญญาณก็เสียหายมากฉันคิดว่า นี่เป็นเพราะทักษะที่นายฝึกมีบางอย่างผิดปกติ คงเป็นอย่างนั้น อาการป่วยนี่อยู่ในตัวฉันมานานหลายปีมานี้ฉันก็เข้ารักษา ที่แต่กลับไม่เป็นผล อาการนี้หายได้ไม่ยากฉันมั่นใจหรอ นายพูดจริงงั้นเหรอ แน่นอนถ้านายยังมาเป็นกำลังให้ฉัน ทำไมกันพวกเราเพิ่งรู้จักกันไม่นาน อาจจะเป็นเพราะ ตอนสู้กัน การกระทำที่จริงใจมีค่ากว่าคำพูดนับพัน เอาเป็นว่าฉันเชื่อใจนาย ฮึ ใจกว้างจริงๆเลยนะ ดีนับจากวันนี้พวกเราเป็นพี่น้องกัน ในเมื่อวัดกันที่พลังใครเหนือกว่าฉันขอเรียกนายว่าพี่หยางแล้วกัน แล้วแต่นายตอนนี้นายบอกฉันได้หรือยังว่านายได้รับทักษะที่นายฝึกมาจากไหน เออ มันพูดยาก ฉันถูกคนใส่ร้าย สูญเสียความเชื่อใจจากอาจารย์ ไม่สามารถถ่ายทอดทักษะให้คนอื่นได้ ฉันเลยตกอยู่ในอันตรายและถูกพวกนั้นวางแผนทำร้าย หลังจากที่หนีออกมาจากสำนัก ฉันก็ได้เจอกับยมทูตขาวดำและได้เป็นพี่น้องกับพวกเขา หลังจากที่พวกเขารู้เรื่องที่ฉันเจอมาเลยช่วยฉันด้วยความเต็มใจ เลยมาที่เขตนี้เพื่อขึ้นมาเป็นหัวหน้าใหญ่จนได้เจอเข้ากับพี่หยาง การจะเข้ารักษาอาการป่วยของนายฉันต้องหาสมุนไพรอย่างหนึ่ง สมุนไพรอะไรเดี๋ยวฉันจะจัดการหามาให้เอง หญ้าวิญญาณวารีร้อยปี มันเกิดในที่ชื้นและมืด หากสามารถหามันมาได้ ฉันก็จะรักษานายได้ แถมยังช่วยยกระดับร่างกายของนายด้วย อืม หญ้าวิญญาณวารีร้อยปีหรือ อ่านึกออกแล้ว ตอนที่ฉันไปรักษาที่จงไห่ฉันเห็นมันอยู่บนภูเขา ดีงั้นอีกสองวันพวกเราก็ออกเดินทางกันเลย หืมแต่ว่าที่นั่นมันอันตรายมากเลยนะ มีทั้งแมลงและสัตว์มีพิษอยู่เต็มไปหมด พวกเราเป็นพี่น้องกัน ต่อให้บุกน้ำลุยไฟฉันก็จะไป พี่หยาง วันนี้มืดมากแล้ว พวกเราพักที่เมืองเล็กๆนี่ก่อนเถอะ พรุ่งนี้เช้าค่อยขึ้นเขา ไปหาหญ้าวิญญาณวารีร้อยปี อืม นายยังจำได้ใช่ไหม ว่ามันอยู่จุดไหน ครับจำได้ที่นั้นเป็นบึงเย็นมาก นี่นายเป็นลูกน้องของท่านหยางจริงๆหรือ เฮ้ยทำไมเหรอ รับรู้ถึงพลังบนตัวเขาไม่ได้สักนิด แต่ว่าพวกเราก็รับรู้พลังของท่านหยางไม่ได้เหมือนกัน <laughs> ฉันน่ะเป็นลูกน้องที่เก่งที่สุดของพี่หยางเลยนะ อ่า เริ่มรู้สึกว่ารับรู้ถึงพลังได้นิดหน่อยแล้ว พี่หยางเหมือนว่า มีบางอย่างไม่ถูกต้อง บนถนนไม่มีคนแม้แต่คนเดียว อืม ลองถามคนในบ้านสักหลังดูหน่อยละกัน เดี๋ยวก่อนเฟิงตง อย่าไปแตะต้องประตูนั่น หือทำไมล่ะ หลบไปก่อน พี่หยาง นี่มันเกิดอะไรขึ้น พวกเขาถูกพิษจนตาย ใครกันที่มันทำเรื่องโหดร้ายเช่นนี้ คิดไม่ถึงขนาดเด็กเล็กๆเด็กแดงก็ไม่เว้น อืม ดูเหมือนการขึ้นเขาครั้งนี้น่าสนใจขึ้นมาหน่อย ได้โปรดเถอะ ได้โปรดช่วยลูกของผมด้วย ขอร้องละ
โห นายรู้ได้ยังไงว่าฉันสามารถช่วยเขาได้
ฉันขายสมุนไพรมาสี่สิบปีแล้ว ฉันรับรู้กลิ่นสมุนไพรมาจากตัวของท่าน
ได้กลิ่นสมุนไพรหรือ แน่ใจนะว่านั่นไม่ใช่กลิ่นยาพิษนะ ทำไมถึงไม่พูดความจริงกับฉันล่ะ
หา อย่า อย่า อย่าเพิ่งโมโหฟังฉันอธิบายก่อน คุณหนูพวกเรารีบขึ้นเขาไปหาสมุนไพรเถอะ อย่าไปสนใจพวกมันเลย
ไม่ต้องรีบ แต่เท่าที่ลูกชายของนายตกอยู่ในสภาพนี้ เพราะความหวาดกลัวและจิตวิญญาณถูกกระตุ้น สาเหตุที่มาของความหวาดกลัวนั่นอาจจะมีประโยชน์สำหรับฉัน ฉันจะช่วยแล้วกัน
ขอบคุณมากครับครับ ขอบคุณมากจริงๆ อืม นั่นมันกระจกส่องจิตใจของคุณหนูไม่ใช่หรือ ถูกต้อง มันสามารถทำให้วิญญาณของเจ้านั่นกลับมาได้ชั่วคราว และจำลองถึงเหตุการณ์ก่อนที่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เฮ้อ จากสภาพของมันถ้าถูกกระตุ้นอีกครั้งแล้วก็ อ๋อ คูกู วานเซอร์ หมื่นงู หานเจ้า บึงเย็น ย่าวิญญาณ ละลูกลูกพ่อเป็นอะไรไป
ถือว่าฉันเมตตาเขาแล้วกัน จิตวิญญาณของเขาแตกสลายไปแล้ว รักษาไม่ได้อีกแล้ว
อ้า
ถ้าอยากแก้แค้น ก็มาที่ตระกูลกู่สิ
พี่หยาง ตั้งแต่ขึ้นมาถึงตรงนี้ ผมรู้สึกว่าจะจำทางไม่ค่อยได้แล้ว ไม่เป็นไร ฉันรับรู้ถึงพลังงานธาตุน้ำแถวๆนี้แล้ว หืม ลูกพ่อรีบตื่นสิ ลูกพ่อลุกขึ้นมาสิ ลืมตามาดูหน้าพ่อสิลูก นั่นมัน สภาพจิตวิญญาณถูกโจมตีอย่างรุนแรง นี่ลุงหลบไปก่อน ลูกชายลุงตอนนี้อยู่ในอันตราย ใส่หัวไปพวกปีศาจ ฉันไม่เชื่อหมออย่างกูแกอีกแล้ว เฟิงตงช่วยเอาตาลุงนี่หลบไปก่อน ครับพี่หยาง อืม พี่หยาง คนคนนี้เป็นอะไรเหรอครับ จิตวิญญาณแตกสลาย ไม่รู้ว่าเขาไปเจอเรื่องน่ากลัวอะไรมา ตอนนี้ฉันต้องทำให้เขาฝันถึงเรื่องดีๆสักหน่อย ถ้าเกิดวิญญาณยังไม่กลับมาแล้วก็ได้ตายจริงๆแน่
พี่หยาง พี่กำลังทำให้เขาฝันถึงสาวสวยๆใช่ไหม หลังจากนั้นก็
หยุดพูดไร้สาระได้แล้ว พี่หยางจะเป็นคนแบบนั้นได้ยังไง อ่า น้องสาว อย่าหนีพี่ไปหน่อยเลยนะ เออ ตอนนี้เขาไม่เป็นอะไรแล้ว พวกเรารีบตามหายาวิญญาณกันต่อเถอะ จะปล่อยพวกเขาสองคนไว้ที่นี่โดยไม่ใยดีหรอครับ ไม่ต้องห่วง ตอนนี้พวกเขาปลอดภัยแล้ว อีกไม่นานพวกเราก็จะไปจัดการกับคนที่ทำให้เขาตกอยู่ในสภาพนี้แล้ว
ไม่น่าเชื่อเลยจริงๆ ว่าสมบัติยังจะมีสมบัติลับซ่อนอยู่
ย่าวิญญาณตรงนั้นน่ะ คือเป้าหมายของพวกเรา ผมจะรีบไปเก็บสมุนไพรให้คุณหนูเดี๋ยวนี้
ไม่ต้องรีบ ที่นี่ไม่ได้มีแค่สมุนไพรที่พวกเราต้องการ อย่าเอาแต่ทำตัวลับๆล่อๆโผล่หัวออกมาซะ
โอ้ คิดไม่ถึงว่าจะสัมผัสถึงพวกเราสองคนพี่น้องได้ ไม่เสียทีที่เป็นคุณหนูตระกูลเย่า
บอกชื่อพวกแกมาซะ
ฉัน เฟิงลีเซิง
ส่วนฉันหยินจงเย่ หืม เหมือนจะเคยได้ยินชื่อมานิดหน่อยนะ
ถ้างั้นก็ถือว่าเป็นเกียรติของพวกเราจริง
ๆ ได้ยินมาว่าเป็นผีพนันกับไอ้โรคจิต เป็นพวกกระจอกที่รังแกแต่คนอ่อนแอ หวาดกลัวผู้แข็งแกร่ง
ๆ หุบปากไปซะนางหนู
วันนี้เธออย่าได้คิดว่าจะได้สมุนไพรไป ถ้าพวกเรายังอยู่
อ๋อเหรอ งั้นก็ยกสมุนไพรนั่นให้พวกฉันเป็นไง